นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนา เอตัมมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมไตรเป็นบรมครูของปวงชนชาวพุทธทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่องค์พระอริยสงฆ์พระสงฆ์ทุกๆพระองค์ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลกถาว่าด้วยมงคลที่หนึ่ง เพื่อให้ สาธุชน ประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มกุศลบุญญาราศี แก่ท่านสาธุชนผู้มาประชุมกันณมหาจุฬาวิทยาเขตขอนแก่นแห่งนี้วันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะหรือเป็นวันพระในอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพพระใบฎีกาธนกิจนริสโรได้รับฉันทานุมัติให้มาแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ พอสมควรแก่เวลา กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระโสพลพัฒนบัณฑิตรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัด พร้อมทั้งผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรพชิตทุกๆท่าน เจริญพรไปยังผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายพร้อมด้วยสาธุชนทุกๆคน ในการดำเนินตามหัวข้อพระธรรมเทศนาที่ได้อัญเชิญไว้ณเบื้องต้นว่า อาเสวนาจะพารานังปัน เอตัมมังคารมุตตมังแปลเป็นไทยว่าการไม่คบคนพาล เป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่หนึ่งในมงคลทั้ง38ประการ ในการนี้อาตมาภาพจะขอชี้แจงท่านญาติสาธุชนก่อนว่า ในวันนี้อาตมาภาพจะ อ่านพระคัมภีร์ให้ท่านสาธุชนฟังเนื่องจากว่าหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตเคยสอนไว้ว่าการเทศนาให้ญาติโยมฟังถ้าเราเตรียมตัวมาไม่ดีก็เหมือนเราดูถูกผู้ฟังเหมือนเราไม่เคารพผู้ฟัง ดังนั้นถ้า ในกรณีแบบนี้ถ้าเราเตรียมตัวมายังไม่พร้อมดีให้เราใช้คัมภีร์ เพื่อจะสาธยายธรรมให้แก่สาธุชนฟัง คำว่าคนพาลได้แก่คนที่เกิดมามีชีวิตอยู่เพียงแค่ลมหายใจ ไม่ได้ใช้ปัญญาสร้างคุณงามความดีให้แก่ตนเองและผู้อื่น พูดง่ายๆคนพาลคือคนเลวคนโง่คนเขาคนไม่ดี คนไม่มีศีลธรรมจริยธรรมที่สาธุชนคนดีเขามีกัน คนพาลแม้เมื่อทำก็ทำแต่กรรมที่ชั่วทางกายเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตรักสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ประพฤติผิดในกามแม้เมื่อพูดก็พูดแต่เรื่องที่ไม่ดีเพราะเป็นผู้มีวจีทุจริต มีการพูดคำเท็จพูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกร้าวกันพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อคือกล่าวเรื่องที่ไม่มีสาระแม้เมื่อคิดย่อมคิดแต่เรื่องที่ชั่วด้วยอำนาจอภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิ มีการคิดอยากได้ของเขา ผูกอาฆาตพยาบาทมุ่งหมายร้างผลาญให้ผู้อื่นพินาศชิบหายเห็นผิดจากทำนองคองธรรมดังนั้นพวกคนพาลจึงไม่ควรคบเพราะพวกคนพาลเป็นเช่นกับปลาเน่าผู้คบคนพาลก็เป็นเช่นกับใบไม้ห่อปลาเน่าทำให้ใบไม้เหม็นไปด้วยในขณะที่บัณฑิตเปรียบเหมือนของหอมมีกฤษณาและมาราเป็นต้น ผู้คบบัณฑิตก็เช่นกับใบไม้ที่ห่อของหอมทำให้ใบไม้หอมไปด้วยคบพาลจึงเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเพราะว่าได้สูญเสียประโยชน์สองอย่างคือทิฏฐิธรรมกัตถประโยชน์หรือประโยชน์ในชาตินี้สี่อย่างคืออุปทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความมั่น 2อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่ตนแสวงหาได้ 3กัลยาณมิตรตาความมีมิตรเป็นคนดี 4สมชีวิตาการเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังที่ตนหามาได้ ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ในขณะที่คนพาลเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านไม่ทำกิจกรรมการงานไม่หาวิชาความรู้ที่จะนำมาซึ่งประโยชน์แก่ตนเองไม่รู้จักคบคนดีที่เป็นสัตบุรุษชอบคบแต่คนที่ไม่ดีที่เป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรา นักเลงการพนันไม่รู้จักเลี้ยง ชีพตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่ตนหามาได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่คนพาลสูญเสียคือสัมปรายิกัตถประโยชน์หรือประโยชน์ภายหน้าสี่อย่าง ดังกล่าวมาแล้วในขณะที่คนพาลเป็นคนไม่มีศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยไม่เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ ดังตัวอย่างเช่นที่เราเห็น ในข่าว ที่ออกอยู่ในทุกๆวันทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้การไม่คบคนพาลให้คบแต่บัณฑิตและบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันดับแรก เพราะว่าเมื่อคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้น เหมือนดังที่ เคยมีอยู่กรณีหนึ่งที่ มีชายอยู่3คนไปทำร้าย คนคนหนึ่งที่ร้านคาราโอเกะแต่ว่า ตามเจตนาแรกคือเขา3คนนี้เขาเพียงแค่เขาจะไปเที่ยวไปดื่มไปอะไรกัน แต่ด้วยมีเหตุวิวาทมีเหตุทะเลาะกันภายในร้านซึ่ง1ใน3นั้นเป็นคนหัวร้อน เป็นคนไม่ค่อยฟังเพื่อนเพื่อนเพื่อนห้ามก็ไม่ฟัง พลั้งมือไปทำให้เขาเสียชีวิต พอโดนตำรวจดำเนินคดีแล้วเพื่อนสองคนที่ไปด้วยก็โดนดำเนินคดีคือร่วมกันพยายามฆ่าหรือร่วมกันฆ่าผู้อื่น ทั้งที่สองคนที่ไปด้วยนั้นไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีแถมยังไปห้ามเพื่อนอีกแต่ห้ามก็ห้ามไม่ฟัง นี่ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้การไม่คบคนพาลนั้นเป็นอันดับแรก เพราะว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นและผลที่ออกมาจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับคนที่เราคบ เมื่อเราคบบัณฑิต อย่างเช่น อาตมาภาพมีกัลยาณมิตรธรรมที่เป็นบัณฑิตเยอะก็จะมีแต่การชักชวนกันไปทำในทางที่ดีในทางที่ถูกที่ควร แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอาตมาภาพหลงผิดอันนี้ยกตัวอย่างนะไปคบคนไม่ดี ก็อาจเกิด ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเพื่อนที่คบก็มีความเป็นไปได้ในภายภาคหน้า ดังนั้นเราระงับเสียไว้แต่ตอนนี้ดีกว่าคือไม่คบเลย รู้ว่าเป็นคนพาลเราไม่คบเลย เราคบแต่บัณฑิต และบูชาบุคคลที่ควรบูชาเท่านั้น คนพาลมักจะเห็นผิดเป็นชอบคนพาลแม้เราพูดดีเขาก็โกรธนั่นคือคนพาล แม้เราทำความดีทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเขาก็โกรธเขาก็ไม่ชอบใจนั่นคือคนพาล คนพาลไม่รับรู้ระเบียบวินัยดังเช่นทุกที่ทุกสังคมมีกฎมีระเบียบมีวินัย อย่างเช่น ใน การปกครอง ทั้งประเทศก็ใช้กฎหมายบ้านเมืองในการเป็นระเบียบที่เราต้องปฏิบัติร่วมกัน ถ้าเราอยู่ในสังคมไหนถ้าเราอยู่ในอย่างเช่นอยู่มหาจุฬา มหาจุฬาก็มีกฎมีระเบียบของมหาจุฬา ทุกคนต้องประพฤติตนตามกฎตามระเบียบที่มหาจุฬาตั้งไว้ ใครทำได้ก็ถือว่าเป็นคนดีใครทำไม่ได้นั่นก็ถือว่าเป็นคนพาลเพราะคนพาลมักไม่รับรู้ระเบียบวินัยบอกให้ทำอันหนึ่งมักจะทำสิ่งที่ตรงข้ามนั่นคือคนพาล คนพาลมีลักษณะ5ประการดังกล่าวมาแล้วนั้น ถ้าเราคบคนพาลก็จะได้รับผลคือความทุกข์ความเดือดร้อนทุกประการ แม้กระทั่งการสมาคมหรือการอยู่ร่วมใกล้ชิดกับคนพาลก็ย่อมจะประพฤติเอาอย่างกันทำตามกัน ที่อาตมาภาพยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ อุทาหรณ์ในเรื่องนี้ย่อมชี้ให้เห็นว่าคบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้นคบคนดีย่อมเป็นศักดิ์ศรีแก่ตนเอง คบคนชั่วก็พาตัวให้อับจนนำชีวิตตนให้ตกต่ำไม่เป็นผลดีสำหรับตนเองดังนั้น ผู้หวังความเจริญก้าวหน้าพึงเว้นจากการคบคนพาลเหมือนคนกลัวอสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้ชิดฉะนั้นพึงเข้าไปคบหากับแต่บัณฑิต ผู้ไม่มีกรรมชั่วทั้งกายวาจาใจ จึงจะเป็นมงคลแก่ผู้คบหาดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อาเสวนาจพารานังการไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันสูงสุดและเป็นมงคลข้อที่1ใน38ประการ ในมงคลทั้ง38ประการนี้ ถ้าอาตมาจำผิดขอโทษด้วยมีเทวดาท่านหนึ่ง มาถามพระพุทธเจ้าว่า มงคลอันไหนเป็นมงคลที่ดีมงคลอันไหนเป็นมงคลสูงสุดมงคลอันไหนที่ปวงชนชาวพุทธควรที่จะประพฤติปฏิบัติตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัส มงคลทั้ง38ประการนี้ไว้ให้แก่เทวดาและปวงชนชาวพุทธ ได้ให้ประพฤติปฏิบัติสืบ มาล่วง 2,600 ปีแล้ว อีกประการหนึ่งขึ้นชื่อว่าการอยู่ร่วมกันกับคนพาลสันดานหยาบเป็นเหมือนกับการอยู่ร่วมกับอมิตรผู้ไม่มีดาบในมือ แม้ มีแต่จะนำความทุกข์มาให้ ในขณะที่การอยู่ร่วมสมาคมกับเราบัณฑิตผู้เป็นสัตบุรุษ เป็นเหมือนกับการอยู่ร่วมกับญาติผู้เป็นที่รักเพราะการอยู่ร่วมกับบัณฑิตแม้เพียงวาระเดียวย่อม คุ้มค่าคุ้มครองรักษาบุคคลผู้คบหาไว้ได้ อุปัทวะและ อุปสรรคทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยคนพาลเช่นคนพาลเมื่อต้องการตำแหน่งทรัพย์สินก็ย่อมใช้กำลังย่อมใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร และไม่ตามทำนองคองธรรมต่างๆนานาสรุปความว่าที่เรียกว่าคนพาลเพราะเป็นคนเลวมีความประพฤติชั่วทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ได้แก่ผู้ไม่รู้จักประโยชน์ในชาตินี้และประโยชน์ในชาติหน้าหรือผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10ประการมี การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้นการคบหาสมาคมกับคนพาลเป็นเช่นกับปลาเน่าเป็นต้นดังที่กล่าวมาในเบื้องต้น เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาด้วยเดชอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมคำสอนที่ตรัสไว้ดีแล้วด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีทุกๆพระองค์ขอดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบและประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในทุกๆประการ และขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จในหน้าที่การงานที่ตนเองได้ตั้งใจทำอยู่ในปัจจุบัน และขอให้เจริญด้วยอายุมีอายุที่ยืนยาวขอให้เจริญด้วยวรรณะมีวรรณะอันผ่องใสขอให้เจริญด้วยสุขะมีความสุขกายสบายใจและขอให้เจริญด้วยภาระมีภาระกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์สืบไปสืบไป ในการแสดงมาธรรมเทศนาในวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ